အတွက်ဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်တယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တဲ့ဘုဟိုဗုဒ္ဓအန်တော်ကိုဖူးလို့ရပါပြီတဲ့
อ๋อ
ဒီတဲ့
ตอนนี้คือเป็นวันที่เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยมาที่นี่เขาก็รู้สึกยินดีแล้วเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ชมพระสารีริกธาตุที่เป็นพระเขี้ยวแก้วให้เราได้กราบไหว้กันใกล้ชิด
สาธุ
ไปเลยค่ะสาธุสาธุเขา
ထိုင်ကလူတွေတက်လို့လို့ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အိမ်မှာလူကဒီလိုတွေဟောဟုတ်ဒီဘာသာလေး
ဒီမှာဘုရားရှင်ရဲ့အန်တော်
อันดอ
အန်တော်အန်
ဗုဒ္ဓအန်တော်
ဘုရားအန်တော်
အဲဘုရားအန်တော်ဒါကတရုတ်ပြည်ကလာတဲ့အန်တော်
တော့ရန်ကုန်ရောက်လာရင်နော်
ပုံစံကတူတူပဲ
อ่า
တူတူပဲ
เฮ้ยองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์จริง
เป็นพระสารีริกธาตุ
အဲ
พระเขี้ยวแก้ว
เทวดาท่านนั่งอยู่เพียบเลย
แล้วท่านบอก
กรามแก้ว
โรบินก็เรื่องเลยป่ะเฮ้ยมันน่าเลยป่ะนะ
เอ้ย
มันน่าเลยน่าเลยเลย
ที่ไปนั่งเรียงแถวเลยค่ะเดี๋ยวแถวครอบให้
แพทเข้าไปไม่ได้
เกษาเลยไหมนะน้องแม่ซามี
มันเขาค่อนข้างจะซีเรียส
คือว่าชุดความได้ดิ
เราจะเข้านะ
อะไรก็ได้ครับ
จะไม่จะไม่
เอา
เอาผ้า
ไม่เอา
ขอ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 พี่คนละครึ่งสิพี่หมูกับพี่
พี่ก็นั่งก่อน
ผมขอถ่ายครับผมไม่เป็นไรผมถ่าย
พี่อาร์ตไทย
အာရုံကူပါအဲ့လိုပြောလိုက်အဲ့လိုပြောလိုက်အာရုံ
อธิษฐานนะครับ
อธิษฐาน
โอเคใช่ไหมครับ
ဝီကေပြောဘာဘူးလား
สาธุ
ပြီးပြော
โอเค
ไม่รู้ยามีผ้าหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยววินเดี๋ยววินนั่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 นพูดที่ให้
လုံးနဲ့တော့ဒီတော့စောစောနီလောက်စောတင်လို့စေအဲ့နဲ့ဒီမှာတော့ခဏကြိုက်ကိုစီစီတဲ့
ตัวชักขังมันจะตัวสิวะ
စောတင်တယ်
เจ้าน้อยเข้าข้างใน
ไม่เป็นไร
เข้าข้างในก่อนครับ
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ไม่ทันแล้ว
ทานทานเข้าไปเข้าไป
แหวกไปเลยแหวกไปเลย
ขอไปหน่อยครับขอไปหน่อยครับ
เดี๋ยวพี่อาร์ตถ่ายให้
သူရောဆို
ผมนั่งไม่ได้เจ็บหัวเข่า
ไม่เป็นไรครับ
ขออนุญาต
ยืนก็ได้คุกเข่าได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
ช่วยไปลองไปเลย ထပ်ရောက်ထပ်ရောက်
ไอ้เย็น
ဒီလိုလုံး
อ่าไอ้เย็นเรื่องอะไร
ရတယ်နည်းနည်းကောင်းပေါ်လိုက်
နည်းနည်း
ยืดยืดตัวขึ้นอีกหน่อยนะคะเจ้าน้อยยืดตัวอีกหน่อยถอยหลังถอยหลัง
ထပ်ရောက်ပါလာဝဲမှာ
อ๋อ
အဲ
ကဲဟိုဝေသားဝေမောင်ပရိုမင်းနဲ့ရမတရိုက်တောင်ပစီနဲ့ဒီညင်တော်လေးတွေကလေဟိုဝေသာလီခိုက်ပေါ့ဝေသာလီခိုက်ဆို Mrauk U မတိုင်ခင်က
Mrauk U မတိုင်မီက
Mrauk U မတိုင်ခင်ကဒီဘုရင်တွေကိုဝေခဲ့တဲ့ရွှေတရွေးသားနဲ့
เสร็จแล้วสาธุได้เลยนะคะ
အဲအဲဒီတုံးနေတွေတော့ကဦးလေးတို့ကဖူးရလွေအောင်လို့အခုလုပ်ထားတာ
ဟုတ်ကဲ့ပါ
ဒီတရွေးသားနိုင်ချတဲ့တော်တော်အံ့ဩတယ်
ဟုတ်ကဲ့ပါ
မန်လူနဲ့ကြေးမမူထရာတွေအကုန်လုံးမြင်ရတယ်အဲ့ဒါလေးပြောပြပါဦး
ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကဲ့အာကြာပြည့်ဆိုတော့
အဆင်ပြေပြော
เสื้อนี้ไป
ชาน้อยเสร็จหรือยัง
สาธุสาธุเลยเนี่ย
အော်သာဓုသာဓု
อืมสาธุเห็นไหมจะไม่ได้ยังไงต้องเลย ต้องเลยติดสมาธิ
อาจารย์ไปทางนี้เลยค่ะเรียนไปเลยค่ะเดี๋ยวฟัง
อาจารย์ไปดู
ไปทางนู้นเลยค่ะ
ยังไม่ต้องถ่ายเลย
พี่อาร์ต
เดี๋ยวผมถ่ายให้
พี่อุ๋ยเดี๋ยวจะเช่าพระธาตุนะ
เห็นไหมติดดิสิ
สาธุสาธุสาธุ
ทีละไล่ไปเลย
ဟိုဘက်ကနေနေ
หันหน้ามาทางนี้
ขยับไปเลยแล้วกันจะได้จะได้กว้างๆ
ไปเสร็จแล้วออก
มีคิวยาวเดี๋ยวยืนเนี้ย
ပြီးရင်လေဟိုမှာစနာမင်းပြရရှိ
ไม่บอกตรงนั้นเลยบอกตรงลุงนั้น
ဟောချက်ပြောလိုက်ဦး
ก็จะถ่ายหน่อยนะ
ပြီးရင်သာဓု
พี่เสร็จแล้วสาธุเลยค่ะ
ถ่ายตรงนี้ก่อน
Yes.
จะขออะไรคิดไว้ในใจนะฮะ
มอนดูอะไรอ่ะ พระ อ๋อดูพระ
ตั้งแต่ครับผมยุคที่ยุคที่สองนะ
ဗုဒ္ဓ
ที่สองที่
ไอ้นั่นไงมหาไอ้นั่นไงไอ้ไอ้ไอ้นะ
เก้าห้าพระองค์ที่เขียนไว้
สลึงหนึ่งสลึงใช้ทองทองคำหนึ่งสลึงครับสร้างตั้งแต่ยุคยุคที่สองครับที่วิตาลี
ပြီးရင်သာဓု
เล็กมากเดี๋ยวใช้กล้องดูก็ได้นะครับสองกล้อง
เห็นนาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมอันนี้เสร็จ
ပြန်ဆရာ
ไปยืนตรงนั้นนะคะ
ครับ
ที่มันช้าช้า
အော်ဒီဒီကြကဒီသာဦးမဘယ်မှာနေပိုင်လို့ဟုတ်ပါ
ครับมายืนทางฝั่งนี้เลยครับ
ครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่นะครับเดี๋ยวขอถ่าย
Alright ယူပါယူပါအိုးပါလေရတပုံတပုံဒီပြလိုက်မယ်ကိုရ
ขยับมาไหมครับ
ไม่เป็นไรคุณถ่ายนะฮะ
เข้ามาในนี้ไหมครับ
โอเค
อ้อมเลยจานขยับนี้อาจารย์สมณะ
ရပါ
อาร์ตอาร์ตเข้ามาในนี้ไหม
ให้เขาขยับออกแล้วเข้าไปแทน
จะรบกวนอาจารย์นะเปล่าเนี่ย
ตัวผู้บอก
เดี๋ยวอาจารย์ขยับหน่อยได้ไหม
พี่ตอน
รอเสร็จ
History also
เห็นพระพุทธรูปอยู่ด้านหลังอยากเห็นก่อนประตู
But this is in Burmese.
ได้อย่าเพิ่งให้ครอบนะ
Take put presence.
สาธุ